ข้าวมันไก่กับต้มฟักไก่มะนาวดองนะครับนี่เราจะทำง่ายๆ ทำอยู่ที่บ้านนะครับ เริ่มก็มีส่วนประกอบมีขิงกระเทียม นะฮะ แล้วก็ พริก ขี้หนูสด หลักแล้วสามอย่างเราจะเริ่มทำน้ำจิ้มกันก่อนนะฮะ โดยขิงเนี่ยเราจะแบ่งสองส่วนส่วนหนึ่งจะไปต้มผัดหั่นชิ้นส่วน ชิ้นสับเล็กๆเนี่ยเราจะเอาไป ทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มเราขาดไม่ได้ครับเคล็ดลับต้องมีน้ำน้ำกระเทียมดองครับขาดไม่ได้น้ำกระเทียมดองน้ำกระเทียมดองเนี่ยเออ มันจะเพิ่มความหวาน ให้กับน้ำจิ้มครับ หวานแบบ นวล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 
เห็นชามทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อแต่ไม่เห็นมะเขือ
สับให้ละเอียด
ชามแคบๆไปปะ
เห็นแต่ว่าน้อยไปหน่อย อืม
สัดส่วนก็ พริกกระเทียม ขิงเนี่ยพอๆกันเลยฮะ ชอบเยอะใส่เยอะชอบเผ็ดใส่พริกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พ่อจ๋าต้องดันให้มันมาอยู่ตรงกลางหน่อยเหรอ ใช่
ได้ไหม
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ เต้าเจี้ยวครับ ปกติผมใช้เต้าเจี้ยวที่เห็นเป็นเม็ดๆฮะ คือผมว่าเต้าเจี้ยวเนี่ย ต้องเยอะๆฮะเข้มข้นเพราะว่า มันจิ้มกับไก่ต้มเนี่ยมันอร่อย น้ำส้มสายชูฮะ ระวังเยอะไปนะฮะมันจะเปรี้ยว คนให้เข้ากันครับ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็คนให้เข้ากัน
อ่ะ ฟังคัดก่อน อ่ะไป
อ่ะต่อไปเราจะต้มไก่ครับง่ายๆครับ เอาน้ำต้มเหยาะเกลือนิดนึงรากผักชีหน่อยนึง หอมแดงสักหัว ชิ้นไก่เนี่ยผมจะเลือกส่วนอกกับน่องติด น่องติดสะโพกนะครับ เนื้อขาวสังเกตได้ว่าผมเอาหนังมันออกไปหมดแล้วนะฮะ แล้วเสร็จแล้วไก่ต้มเสร็จปุ๊บเราก็มาน็อกน้ำเย็น แล้วก็พอไก่ที่เราแยกได้ปุ๊บเราก็เอามาทำเป็นน้ำต้มฟักไก่มะนาวดองต่อ ผมใส่ชิ้นไก่ลงไปเพิ่มในหม้อสักสองชิ้น หั่นฟักเอาเม็ดออกนะฮะ แล้วก็ ใส่ครั้งนี้ผมจะใส่แค่น้ำแค่น้ำมะนาวดองนะ ส่วนอื่นไม่ใส่ประหยัดไว้ใช้งานอื่นครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำ เตรียมข้าวที่จะทำข้าวมันโดยใช้หนังไก่ที่เหลือเนี่ยฮะ ที่แยกมาเนี่ย หนังไก่ที่แยกมาเนี่ย มา ผัด เราไม่ต้องใช้น้ำมันเลยฮะเดี๋ยวน้ำมันจากหนังไก่ออกมาเองไฟอ่อนๆนะครับอย่าลืมไฟอ่อนๆเดี๋ยว หนังไก่มาแล้วก็ใส่รากผักชีหอมแดงแล้วก็ขิงชิ้นหน่อย ผัดจนกระทั่ง หนังไก่เหลืองน่ากินนะฮะ แล้วก็เอาข้าวสารที่ซาวน้ำไปหนึ่งรอบแล้วมาลงมาผัด ผัดให้ให้เห็นเม็ดข้าวมันแบบเริ่มพองขึ้นนะฮะ แล้วก็เอาลง
กินข้าวอ่ะ
ครับเสร็จแล้วแล้วก็เอา ไปหุงครับ ข้าวที่เราผัดกับหนังไก่ ไปหุง โดยเราก็ใส่น้ำปกติฮะแต่ว่าน้ำเนี่ยเรามาตักเอาน้ำ หน้า น้ำต้มไก่ของเราเนี่ยที่มันมันลอยๆนะฮะ มาเป็นน้ำหุง อย่าลืมนะครับตรงนี้ระวังนิดนึงถ้าน้ำเยอะไปข้าวมันจะแฉะฮะ หุงเกือบเหมือนปกติเลยฮะ แล้วก็ รอข้าวสุกครับ อืมแล้วก็คดไว้สักหน่อยเพื่อให้ข้าวมัน แห้งๆเพราะข้าวมันไก่เนี่ยมันต้องเป็นแห้งๆหน่อยนะผมว่ามันจะน่ากินอ่าเสร็จเรียบร้อยครับ ข้าวมันไก่นำชิ้นไก่มาทุบๆนะฮะ ก็เสิร์ฟพร้อมกับซีอิ๊วดำ อย่าลืมฮะต้องมีแตงกวาข้างๆหน่อยแล้วก็ ผักชีโรยหน้าอีกนิดนึง เป็นอันเรียบร้อยครับ ข้าวมันไก่ กับต้มฟักไก่มะนาวดอง สวัสดีครับ